เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่ช่วยเหลือผู้คนอยู่เสมอ
ที่ไม่ว่าสังคมเนี่ยเกิดวิกฤตเมื่อไหร่ เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ
เดี๋ยวนะ คุณ
ก็ได้มีการช่วยเหลือบริจาคสิ่งของที่เรือนจำสุดสาครบ้านเกิดเขา
สวัสดีครับผมอาร์ต พศุตม์ครับผมอาชีพนักแสดงครับผมเคสนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคนอายุประมาณ50เขาน่าจะง่วงนิดนึงครับแล้วก็ขับอยู่ก็เหมือนมีอาการสายเล็กน้อยเราก็เลยขับตามลองดูว่าแบบเผื่อจะช่วยอะไรได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าแป๊บเดียวลงข้างทางไปเลยเราก็จอดตอบสัญญาณไฟฉุกเฉินแล้วก็เอาไฟหน้ารถเราส่องไปที่รถเขาลงไปเปิดช่วยแล้วก็สักพักนึงก็ภรรยาเขาก็มารับพอเขาตั้งสติได้เขาก็แบบขอบคุณแล้วก็น่าจะไปโรงพยาบาลเพราะว่าผมไม่ได้ส่งโรงพยาบาลผมก็เลยฝากเคสรถมูลนิธิว่าช่วยรับช่วงต่อผมทีอีกเคสหนึ่งนี่น่าจะเป็นช่วงผมจะเริ่มทำกับข้าวแล้วก็จะเริ่มทำไปแจกประชาชนแถวนั้นก่อนพวกแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลก็แบบเหมือนเห็นเราทำแล้วเขาก็แบบอยากกินเราจะไปให้ตอนกลางคืนทุกวันก็ปรากฏจังหวะที่ไปก็เจอรถมอเตอร์ไซค์ก็ชนกันประสบอุบัติเหตุอันนี้คาตาเลยอันนั้นจะรู้สึกว่าข้อเท้าหักนะคนหนึ่งแล้วก็ไหปลาร้าหักคนหนึ่งผู้หญิงแล้วก็โทรแจ้งหน่วยเดิมให้มารับกับ ความที่เราเป็นมูลนิธิมาก่อนแต่ว่าเราจะเป็นแบบแต่ก่อนจะเป็นเด็กบ้าที่แบบไปช่วยเขาหน่อยแต่ว่าเราก็เลยคิดว่าแค่ภาวนาอยู่ในใจเฉยๆถ้าวันหนึ่งเราเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้สึกตัวแล้วรถกำลังจะไฟไหม้หรืออะไรเงี้ยขอให้มีคนมาช่วยเราแบบนี้ เฉยๆเลยครับเฉยๆกับการคำว่าฮีโร่หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่ฮีโร่ครับจริงๆมันเป็นแค่การช่วยเพื่อนมนุษย์มากกว่าก็อย่างที่บอกย้อนกลับไปถ้าเกิดเราเป็นคนนั้นแล้วมีคนช่วยเราแบบเนี้ยเราคงดีใจที่แบบมีคนช่วยเราไม่ได้นอนลิบหลีชีวิตลิบหลีอยู่ กลางถนน ก็ดีใจครับคือรางวัลเนี่ยเอาจริงๆคือไม่ได้หวังว่าอยากจะได้หรือไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะทำมันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างนึงเราก็จะมีลูกมีหลานก็แบบอันนี้คืออะไรอ๋ออาหรือลุงคนเนี้ยเคยไปช่วยเราก็ได้รางวัลมามันก็จะเป็นเรื่องเล่ารุ่นต่อรุ่นให้คนได้มีการให้ผมว่าการให้มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ